ก็เดี๋ยวทำการทดสอบ หัวไหนแตกหัวไหนตันก็จะได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นถังพ่นยาขนาด300 ลิตรนะครับผม ตัวถังเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสุดจะเปลี่ยนอยู่ 2-3 หัวนะ เพราะหัวตัวนี้มันนานแล้วใส่ไว้นานแล้วครับ ก็วันนี้เทสทดสอบแล้วก็ จะจัดส่งตอนเย็นนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นถังพ่นยาครับขนาด300 ลิตรนะครับผม ความยาวของปีกระยะฉีดพ่นนะครับอยู่ที่5 เมตรกว่าๆนะครับผมหัวพ่นทั้งหมด12 หัวนะครับ ก็ตอนนี้หนอนข้าวโพดเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้ง นะครับตัวแขนก็เป็นแขนสปริงนะครับผม นะฮะเวลา เราเจอตอเจอกิ่งไม้ก็มันก็จะ พับหลบเก็บให้ครับผม ตัวนี้ใช้กับขนาดปั๊ม3สูบขนาด1 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบ หัวสักนิดนึง ก่อนจะจัดส่งให้ลูกค้าครับผม ตัวนี้ราคา 25,000 นะครับเป็นถังเหล็ก เราจะมีถังเหล็กกับถังสแตนเลสนะครับ ก็มีปั๊มยอยครบชุดครับ 25,000 ก็สนใจติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับผมร้าน นิวแทรคเตอร์ ครับ ที่อยู่ตามนี้เลยครับ เรามีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายชนิดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมาปรึกษากันได้ครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอให้ได้คุยกันก็พอครับผม เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ